สุภวานมงคลสมัยไทยทั้งชาติ เกษมราชบรรเฉลิมพระชนมพรรษา รอบนักษัตริย์รัฐร่วมรวมประชา ร้อยใจมาเรียงใจพักสามัคคี ประนดน้อมพร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ให้ทรงพระสำราญเกษมศรี ภูลพิพัฒน์พระโพธิญาณมั่นบารมี นฤบดีชนนมายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวรพจน์วิสรุตพิษ ประธานศาลปกครองสูงสุด พร้อมด้วยคณะตุลาการศาลปกครอง และผู้บริหารสำนักงานศาลปกครอง